โอ้รถ10 ล้ออีกแล้ว โอ้รถ10 ล้อเยอะแยะไปหมดเลย นี่เรามาถูกวันกันแล้วใช่ไหมครับคุณ
ไม่เตรียมกันก่อนเลย
<laughs> ดูดิ เกินตัวไปมากเลย โอ้สุดยอดครับสุดยอด เอ้ยตัวนี้ไซส์ใหญ่กว่าเขาเพื่อนเลยนี่นะ
เดี๋ยวให้มึงแกะแต่ปลาเนี่ยต้มยำไม่อร่อย
ยอดยอดยอดครับ มาทำอะไรอร่อย
ต้องทอดกรอบ ทอดกรอบ ปลานี้ทอดกรอบเล่นกับเพราะมันเป็นปลาก้างเยอะ
เอองั้นทอดกรอบก็ได้ ทอดกรอบก็ได้ได้หมดแหละ
เดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้ไหม้ ทิ้งไว้ให้เย็น ทิ้งไว้เย็น
มะนาว ไหล กรอบ กรอบมาก ชุดวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายและไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมแอคอาร์ตโคโดโมะวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับรถ10 ล้อแม่งวิ่งผ่านไปผ่านมาฝุ่นท่วมเลยชิบหายดูนะดูตีนกูด้วยเนี่ย ขาวเหมือนเรามีแต่ขี้ดินวันนี้เรามาตกปลาที่บ่อดินแถวบ้านนาบีนะครับนี่จะเป็นเหยื่อที่เราใช้นะครับเหยื่อไผ่เขียวผสมกับอันนี้เป็นหัวเชื้อใช่ไหม อันนี้เป็นหัวเชื้อครับไผ่เขียวผสมหัวเชื้อ บวกกับนี่ครับขนมปังสดอันนี้เป็นตกปลาหน้าดินเพราะว่าบ่อมันลึกเราจะหย่อนแค่ประมาณตรงนี้พอนี่ครับเราไปดูว่าวันนี้มีสมาชิกคนไหนบ้างครับไปตามมาสวัสดีผู้ชมหน่อยครับคุณป๊อก
สวัสดีครับ
นี่ครับ นี่ป๊อกครับฉายามีน้ำแข็ง <laughs>
บี9 นิ้ว
บี9 นิ้วใช่อะ วันนี้เป็นไงบ้างครับตกปลา
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆคือว่านั่งเรื่อยๆหรือว่าได้เรื่อยๆเดี๋ยวเราตกไปเรื่อยๆก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้หนุนคนรอกินนั่งอยู่นู่น
นั่งเรื่อยๆเลยครับตอนนี้
เตอร์โคโดโมะ
สวัสดีเพื่อนครับเตอร์ก็ดูหมดครับ
<laughs> แล้วเตอร์ไม่เห็นตกปลาเลยวันเนี้ย
ตกปลาเป็นที่ไหน
เอาอันนี้เป็นนักชิมอย่างเดียวใช่ไหมเตอร์ ไหนโชว์ปลาที่ได้กี่ตัวแล้วเตอร์ โหได้2 ตัวแล้วนะครับเป้าหมายเราคือ10 ตัวเข้าใจไหมถ้าเราได้10 ตัวปุ๊บเราจะทำอาหารให้เตอร์กินโอเคไหมครับ นี่ปลาเลยครับคุณ อันนี้ปลาอะไรครับ โอ้ตัวเป็นเมตรเลย
ใหญ่สุดแล้วเจอ
<laughs> ยาวเฟื้อยยาวเฟื้อย เออชอบใจ อันนี้
ใส่หัวเชื้อ
ตอนนี้เหยื่อนี่หมักยังไงครับ
เราไปซื้อเหยื่อสำเร็จมาแล้วเราก็ใส่หัวเชื้อของไผ่เขียวเพิ่มไปอีก จะได้กลิ่นหอม
อืม
ปลามันชอบกลิ่นนี่ตกได้หลายอย่างปลากดปลานิลปลาตะเพียนกินหมดเหยื่ออันนี้ ปั้นให้มันแน่นๆใช่
ปั้นใส่ตะกร้อ
แน่นๆมันจะได้อยู่นานๆหน่อย
อ๋อหย่อนไปแค่นี้
แค่นี้พอ
ไม่ต้องตี
บ่อมันลึก
ก็เป็นปลาหน้าดิน
A few moments later.
ขนาดนอนมา8 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ยังจะหลับเลย
สัมภาษณ์หน่อยครับพี่มด
ครับ
เคยมาอยู่บรรยากาศแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยเลย
แล้วเป็นไงบ้างวันนี้
มันดีนะ เพราะว่าอากาศมันเย็นด้วยแหละ แล้วก็ดูธรรมชาติดี
อ๋อ
ธรรมชาติ
อ๋อ
เออ
ถ้าจะให้ดีกว่านี้ต้องไม่มีรถ10 ล้อใช่ไหมครับ
ถูกต้องฝุ่นมันเยอะ
พอดีรถ10 ล้อมันวิ่งเยอะเราก็เลยไม่ค่อยได้ปลาได้เท่านี้เอง นี่ครับ เป็นตัวไซส์ทอดกรอบนะครับมูฟไปบ้านเลยแล้วกันไป วู้ฮู้สวัสดีครับ
ดีครับ โอ้ย
<laughs> เอ็กเย็นหว่างมาสายครับ
มาสายดิ
เอาขึ้น ขึ้นเลย
ปลาขึ้นเหรอ ก็เดี๋ยวนี้เรานะครับจะมาสอนวิธีการทอดปลากัน
ครับผม
วิธีการทอดปลาทอดยังไงไม่ให้ติดกระทะ
ครับเป็นไงครับทอดไง
ทอดในหม้อทอดในหม้อทอดในหม้อแฮ่ ไปตัดใช้เอาเองนะ
กูตื่นมากูต้องมาเจอเหี้ยอะไรอย่างงี้วะ
คุณหั่นอะไรครับ
เดี๋ยวคอเลสเตอรอลขึ้นตา ดูดน้ำมัน
แม่เล่นถ้าอยากเมาเลย
ขึ้นตาด้วย
นี่นะครับ ชิมชิมชิม นี่คือปลาที่เราไปตกมานะครับถึงมันอาจจะตัวเล็กแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีรายได้หรือคนที่ตกงานนะครับมันคืออีกหนึ่งทางเลือกในการทำให้คุณอิ่มท้องนะครับคือไลฟ์สไตล์ชีวิตชาวบ้านชนบทในเมืองทำไม่ได้ครับเพราะในเมืองหากินยากครับแบบนี้ อันนี้คือปลาบ่อดินเลยนะครับแต่ผมจะกินให้ดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนี่ทอดมาใหม่ๆเลยครับตะเพียน นี่จิ้มน้ำพริกมะนาว อะไร นี่ครับ กรอบ อร่อยมากนี่คือแบบ ยิ่งตัวเล็กก็ยิ่งดีเพราะว่ามันกินได้ทั้งก้างเลยครับนะ ผมกินหัวให้ดูเนี่ย สุดยอด อันนี้เป็นปลานิลนะครับถึงจะเป็นลูกปลานิลแต่ว่าสามารถทำให้อิ่มท้องได้นะ คุณรู้ไหมว่าครอบครัวบางครอบครัวน่ะปลาตัวเท่านี้ แต่กินได้ 2-3 คนเลยนะเพราะเขาว่าแกะเนื้อไปตำน้ำพริก กรอบมาก ดูครับทุกคน โอเค สำหรับ ใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
สีมันมีสีกู มันพังทลายใจนี้จะอยู่อย่างไรเพราะหัวใจเพียงดวงเดียวแหลกสลาย เสร็จไปยาวๆแล้วสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยผมเนี่ย ขอเพลงเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้ขอเป็นช่วงของ